ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียว หัวใจเดียวกันวันนี้ผมทีมงานวสันต์ดาวเทียมนะครับได้ มาอยู่ที่มากินกาแฟนะครับมาจิบกาแฟอยู่ที่ร้านกาแฟทาง ไป บ้านใจดีนะครับขันใจดีแล้วก็จะมามีร้านกาแฟ เล็กๆย่อมๆขนาดหนึ่งนะครับที่อยู่ติด ถนนนะครับแล้วก็พอดีเจ้าของร้านกาแฟอยู่มานั่งกินกาแฟด้วยกันนะครับผมวันนี้ ครับก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับชื่อว่ามุมสวน กาแฟแอนบาร์บ่ ครับก็พอดีเจ้าของสวนเจ้าของร้านอยู่พอดีนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับพอดีผมมาแวะกินกาแฟ
อ๋อมาจากไหนคะเนี่ย
ก็เลย จาก ช่องวสันต์ดาวเทียม
อ๋อวสันต์ดาวเทียม
จะมาทำถ่ายทำเรื่องส่วนมากถ่ายทำเรื่องป่าเรื่องอะไรแต่วันนี้เห็น
อ๋อ
ร้านกาแฟสวยๆเลยแวะมาดูครับ แวะมา
ค่ะ ขอบคุณที่แวะค่ะ
ครับครับแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรเนาะครับ
อ๋อชื่อส้มค่ะ
ต้อมครับก็อยู่บ้านอะไร
ค่ะ อยู่บ้านเจดีค่ะ
เจดีตำบลเจดีเนาะ
ใช่ตำบลเจดี
ครับแต่ว่าตรงนี้นอกเขตบ้านเจดีใช่ไหมมาประมาณกี่โล
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ อ๋อหมายถึงว่าจากหมู่บ้านเหรอคะ
ระยะทางจากหมู่บ้านครับ
โลครึ่งค่ะ
โลครึ่งก็ไม่ไกลนะครับเนาะ
ค่ะ ไม่ไกล
มาอยู่ตรงนี้นานหรือยังครับ ตั้งร้านตรงนี้นี่
ประมาณ2 ปีครึ่งนะคะ
2 ปีครึ่งครับ
ใช่
แต่ก่อนนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นทุ่งนาธรรมดาบ่หรือเป็นหน้าทางเหมือนชาวบ้านเขา
ใช่ค่ะเป็นทุ่งนาค่ะเป็นทุ่งนา
ครับครับแล้วเราคิดยังไงคือมาทำร้านกาแฟร้านอะไรอย่างนี้ครับ
คิดยังไงเหรอคะ ก็คิดอยากอยู่บ้านค่ะ แล้วก็ใช่ก็ทำอะไรไม่เป็นอ่ะทำนาก็จะยากนิดนึงอะค่ะ
อ๋อครับ เอาขอเท้าความเดิมหน่อยแต่ก่อนทำงานอะไรครับ
แต่ก่อนทำงานในโรงแรมค่ะโรงแรมที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อครับทำเกี่ยวกับแผนกอะไรเนาะ
ใช่ ก็เกี่ยวกับห้องอาหารค่ะ
ครับครับพวกเครื่องดื่มพวกอะไรเรื่องอาหารทุกอย่าง
ใช่อาหารเครื่องดื่มบาร์อะไรเงี้ยอาหารญี่ปุ่นอาหารอินเตอร์หน่อยอะไรเงี้ยทำหลายอย่างหลายห้องอาหารอยู่ค่ะ
ครับ ก็ ครับก็เลยมีความถนัดในด้านนั้น
ใช่
ก็เลยคิดว่ามาทำบ้านเราน่าจะอยู่ได้
<laughs> ค่ะ เราอยากจะเอาอะไรใหม่ๆมาที่บ้านเรามากกว่าค่ะ
อ๋อครับครับก็2
ค่ะ
ปีกว่าเนาะ
ใช่
แล้วตอนนั้นทำอยู่ไหมครับตอนที่มาสร้างตรงนี้ไว้ได้ทำอยู่ที่นู่นไหมทำงานไหม
อ๋อ ไม่ได้ทำแล้วค่ะก็
ครับ
ตกงานค่ะก็เลยต้องกลับบ้าน
ตรงงาน ตรงงานนี่หมายถึงว่าลาออกหรือว่าเขา
เขาเขาให้ออกอะค่ะก็เจอวิกฤตโควิดน่ะค่ะ
อ๋อ มันเกี่ยวกันกับโรคเนาะกับโรคโควิดช่วงนั้นวิกฤต
ใช่ๆๆงานโรงแรมช่วงนั้นก็ซบเซาค่ะก็ ไม่ค่อยมีลูกค้าจากต่างชาติ
ครับ ก็จะเป็นอันดับต้นๆที่เกี่ยวกับธุรกิจพวกนี้ถ้าโรคระบาดตรงนี้เข้ามา
ใช่
อันดับแรกคืองานบริการ
ใช่
ที่กระทบมากช่วงนั้นเนาะครับแต่พวกชาวนาชาวไร่นี่อยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลับบ้าน
ค่ะ
มาอยู่แบบพื้นบ้านเรา
ใช่ค่ะ
เห็นขุดสระขุดอะไรตรงนี้นี่เอาขึ้นมาทำบ่หรือยังไง
ไม่ค่ะตอนแรกคุณแม่เตรียมแล้วค่ะบอกคุณแม่ว่าตกงานปุ๊บแม่ถมที่รอใช่ไหมคะก็
อ๋อตรงนี้เป็นที่ถมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถมแม่ถมไว้รอก็พอกลับมาก็เลยแบบ
อ๋อครับ
เออสร้างเราอยากมีร้านกาแฟเล็กๆในสวนน่ะค่ะก็
ครับ
ทำขึ้นมาให้แบบแต่ก่อนยังไม่มีที่ไหนสร้าง
ครับ
ร้านกาแฟสด
ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่
ยังไม่มีใครทำเลย
พอผมวิ่งรถผ่านทุกวันก็ยังไม่เคยเจอเลยแต่ก่อนนะ2
ใช่ ใช่
ปีก่อน
ค่ะ
ผมนึกว่าขุดสระแล้วเอาดินขึ้นมาผมเป็น
อา มีส่วนหนึ่งค่ะ
อ๋อส่วนหนึ่ง
สระมันมีเดิมอยู่แล้ว
แล้ว อ๋อสระเก่า
ค่ะ
อ๋อครับ
สระเดิม
สระตรงนี้ก็ใช้มานานแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับทีนี้เอาดินมาถมลงตรงนี้นี่ลงทุนไปเยอะไหมครับ
ค่ะ ดินที่ถมตอนนั้นถมส่วนเดียวนะคะนิดเดียวประมาณ20,000กว่าบาทนะคะเฉพาะค่าถมที่ตรงที่ตั้งร้านเนี่ยค่ะ
ประมาณ ครับครับ
20,000
ทีนี้วางโครงสร้างอะไรเกี่ยวกับร้านนี่ออกแบบเองหรือยังไงครับหรือ
อือฮึ ค่ะ คิดเอง
ออกแบบเอง
ต้องการ ออกแบบเองแต่ไม่ได้มีแปลนนะคะไม่ได้มีแปลนออกมาอะไรเงี้ย
อ๋อ คิดเอาว่าสเปคเป็นนี้เป็นนี้นี้แล้วก็จับมาตัดต่อกัน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้วคุยกับช่างเลยนั่งจับเข่าคุยกับช่างทุกวันเลยค่ะว่าจะเอายังไงเอาแบบไหนยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อครับครับ ครับพอจะคร่าวๆได้ไหมครับว่าเรื่องการใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
เฉพาะโครงสร้างแล้วก็ร้านนี่เท่าไหร่พอ
ร่วมๆนะคะร่วมๆทั้งโครงสร้างทั้ง ค่าช่างแล้วก็ตกแต่งนะคะทั้งหมดเลยตอนที่เสร็จสรรพหลังพอที่จะเปิดได้เนี่ยคือหมดไปประมาณ350,000
ครับ 350,000
ใช่
เท่ากับบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่เราอยู่นี่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้เพราะว่ามันเท่ากับบ้านหลังหนึ่งเนาะทีนี้ถ้าเกิดเราทำบ้านมันก็ได้แค่บ้านแต่บังเอิญคิดว่าน่าจะทำเป็นอาชีพ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
หรือที่อาจจะเป็นที่พึ่งพาของเราตอนหมายถึงว่าเราตกงานเนาะ
ค่ะ ใช่ <laughs>
แล้วมาหารายได้เสริม รายได้หลักก็ทำอย่างอื่นไปก็ได้
ค่ะ
วันดีไม่ดีก็เป็นรายได้หลักของเรา
ค่ะ
และการตกแต่งร้านนี่ก็คือออกแบบคิดอะไรเองหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะก็คิดเองค่ะคิดเองอะไรเองก็รูปภาพพวกนี้นะคะลูกชาย
ครับ
วาด
อ๋อมีลูกชายวาดภาพเป็นด้วย
ค่ะลูกชายวาดภาพ <chuckles> เขาชอบวาดภาพพวกเนี้ยค่ะเป็น
ครับ ครับตอนนี้ก็จะขึ้นมาดูชั้นดาดฟ้านะครับให้เจ้าของร้านขึ้นมาดูนะครับว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะจะพาไปชมนะคะ
ที่ ครับ
ชั้นดาดฟ้าของร้านนะคะ ซึ่ง มันมีแรงบันดาลใจจากที่ทำงานเก่านะคะที่เราจากมามันจะมีดาดฟ้านะคะสูง200 เมตรจากพื้นดินนะคะเป็นบาร์ข้างบนทีนี้ใฝ่ฝันก็อยากจะ ให้มันมีบาร์บนนี้แหละแต่ว่างบประมาณในการทำบาร์มันก็อาจจะเยอะนิดนึงซึ่งแบบบนนี้มันยังไม่
อ๋อครับ บาร์นี่หมายถึงว่าบาร์นั่งกินนั่งอะไรข้างบน
ใช่ๆๆคือสวยงามอะแบบมีประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ทีเนี้ยตอนนี้ก็เอาไว้แบบดูวิวไปก่อน
อ๋อครับ
<chuckles>
ครับเผื่อมีงบมาเนาะแต่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้างบนนี่ก็คืองบประมาณเดียวกัน
ใช่ค่ะอยู่ในงบประมาณเดียวกัน
กับที่ว่า300,000นะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวยังไงก็มันเป็นการจุดที่ชมวิวเนาะรอบๆตรงนั้นก็เป็นบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเป็นบ้านอาศัย
ที่อยู่อาศัยเนาะสร้างไว้ก่อนหลายปี
บ้านที่อยู่อาศัย ค่ะใช่
มะพร้าวก็ปลูกหลายปีแล้วเป็นลูกแล้ว
ค่ะ
ก็ได้อาศัยอยู่ใช้กิน
ค่ะ
กับสวนตรงนู้นด้วย
ค่ะ
คือไม่ต้องซื้อเนาะพูดง่ายๆอ๋อครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles> หน่อยอะไรเงี้ย
ครับผมส่วนมากจะเป็นพวกเครื่องดื่มอะไรครับเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกาแฟนะคะเน้นๆก็คือหลักๆจะเป็นเครื่องดื่มชง
ครับ
ก็เป็นกาแฟ
ครับ
ชา ชานมชาเขียวอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็เสริมพวกอาหารมาเล็กน้อยยำอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอยู่เห็นร้านอยู่ข้างล่างไหนเป็นร้านขายอะไรนะ
ตรงนั้นเพิ่งเริ่มนะคะก็จะทำเป็นตามสั่งมุมสวนค่ะ <laughs>
อ๋อ เห็นวิวข้างล่างเนาะถ้าเป็นต่อไปลงไปสระจะเป็นที่นั่งสบายๆเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ลองงบก่อน
ใช่ค่ะลองงบก่อน <chuckles>
<laughs> ครับทีนี้คงคิด ตัวนี้เริ่มมานี่มาทำปุ๊บตอนปีแรกนี่บูมไหม
บูมนะคะคนให้ความสนใจมากเลย
บูมก่อนมันจะเป็นก่อนโควิดใช่ไหมเลยได้ช่วงโควิดเอง
ช่วงโควิดเลยค่ะ
บอกเต็มๆเลยแต่ว่าก็ให้ความสนใจมาก
เต็มๆเลย ใช่ค่ะ
ได้ยินข่าวว่ามีคนมาแวะเวียนทุก่วันทุกวันแล้วก็วันละไม่ต่ำกว่า 20-30 คันรถ
ใช ใช่ ใช่ โอ้เยอะค่ะเยอะ
ตอนนั้นนะ
ใช่
แล้วทุกวันนี้เป็นไงบ้างครับหลังจากโควิดผ่านไป
ก็ หายไปนะคะ
ครับ
ลูกค้าหายไปมากกว่าครึ่ง <laughs> มากกว่าครึ่งเลย
มันเกี่ยวกับอะไรบ้างไหมแถวแถวนี้
เกี่ยวค่ะเกี่ยวกับ เศรษฐกิจที่มันอะไรล่ะน้ำมันก็แพงอะไรก็แพงคนก็ไม่อยากออกมาด้วยมั้งแล้วก็รถ
<laughs> ครับ
อะไรนะร้านที่มันขึ้นมาใหม่คนที่เขาแบบอยากกลับมาอยู่บ้านเหมือนกันเขาก็
อ๋อ
มีไอเดียเหมือนกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะแล้วถนนหนทางถ้าไม่ดีหน่อยก็ไม่อยากมา
ใช่ ใช่ค่ะสำคัญเลยถนนเนี่ย
<laughs> อันนี้ฝากถึงเจ้าของถนนด้วย
ไข่โน
<laughs> แล้วเห็นอยู่ข้างหลังมันเป็นบ้านบอกเป็นบ้าน
ค่ะเป็นบ้าน
หลังนั้นคือสร้างก่อน
สร้างก่อนค่ะสร้างได้ประมาณ7
อ๋อ
ปีแล้วค่ะ
บ้านนั้นเป็นบ้านติดกับสวนที่ปลูกมะเขือปลูกมะพร้าวอะไรไว้กิน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราไม่ต้องซื้อ
ไม่
ก็พออยู่ได้
ค่ะ
เก็บกินตรงนี้แล้วก็มาทำรายได้อยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
อ๋ออะไรก็ได้เสริม
คุณแม่ปลูกค่ะตรงนั้นคุณแม่ทำ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ฝากข้อคิดให้กับท่านผู้ชมหน่อยครับว่า คิดยังไงก่อนจะมาทำแบบนี้นี่ให้คิดไงก่อน ก็คือฝากให้เป็นแนวคิดว่าเราจะเริ่มต้นยังไง
ค่ะ
หรือมีข้อบกพร่องอะไรบอกส่วนต่างครับ
อ๋อ จริงๆแล้วธุรกิจกาแฟร้านกาแฟเนี่ยมันเป็นความฝันของหลายๆคนนะคะที่
ครับ
พอใครที่มาเห็นร้านแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะแบบ มีเขาเรียกอะไรมีแรงบันดาลใจแล้วว่าอุ๊ยเออนี่แหละฉันอยากได้แบบนี้สวย
ครับ
น่ารักเบาๆชิลๆแต่ก็ฝากไว้นะคะว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยต้องคิดให้ดีเพราะว่าถ้าลงทุนไปแล้วคุณถอนยากเหมือนกัน
ครับ ครับ
มัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการอะไรจากสิ่งที่คุณทำ
ครับ
ความสุขหรือเงิน
ครับ
หรือ ชีวิตที่มัน perfect อะไรเงี้ยต้องคิดว่าสร้างขึ้นมาแล้วคุณจะได้อะไรจากมันแค่นั้นเอง
ครับครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ บรรยากาศเก่าๆที่เราเคยทำงานนะคะ
ครับ
ก็เมื่อมาใช้ชีวิตจริงๆก็อยากจะมีบรรยากาศแบบนั้นนิดนึงนะคะ <laughs> อันนี้ค่ะเป็นดาดฟ้าที่แบบ เอาไว้ขึ้นมาเล่นนะคะมา ดูวิวต้นมะพร้าวของเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาถ่ายรูปเอาบรรยากาศทุ่งนาอะไรเงี้ยค่ะก็
ครับ ก็อยู่ในงบประมาณเดียวกัน
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยงบประมาณทั้งหมดค่ะ
อ๋อ ครับผม ก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งเนาะคือบ้านเราไม่มีอะไรดูก็ดู
ค่ะ
ทุ่งนาดูอะไรไปดูรถวิ่งไป
เด็กๆชอบมาวิ่งค่ะเตะบอล
อ๋อครับมันก็ได้ feel ดี
ค่ะแต่ก่อนตอนแรกๆมันสวยเพราะว่าเราเอา อะไรนะหญ้าเทียม หญ้าเทียมปูหมดเลย
แต่ก่อน
ใช่ตอนแรกเลยตอนที่ทำเสร็จ
ครับ
แต่สวยแบบน่าขึ้นมาเล่นมาก หญ้าเทียมเต็มค่ะเขียวทั้งหมดเลย คือ1 ปีผ่านไปอ่ะหญ้าเทียมมันก็โดนแดดโดนฝนมันก็เปื่อย
โอเค